สวัสดีครับ ผมบิ๊กพงษ์ระพี พบกันอีกครั้งในช่องอนุบาลคริปโตนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาชวนคิดเรื่องเกี่ยวข้องกับทฤษฎีกันสักนิด ซึ่งไม่น่ายากจนเกินไป ที่ผมอยากจะเล่าเรื่องนี้ทั้งที่ก็รู้นะครับว่าคนฟังน่าจะน้อย ก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ดี สิ่งนี้จะทำให้เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในเรื่องอื่นๆได้ทำให้เราสามารถทำความเข้าใจในเรื่องราวในแวดวงคริปโตและการลงทุนได้ด้วย ทฤษฎีที่ว่านี้ก็คือเรื่อง Impossible Trinity คำว่า Trinity หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับตัวละครในหนัง The Matrix หรือบางคนก็คุ้นในแนวศาสนาความเชื่อ หรือไม่ก็เป็นพวกของชื่อของสถานที่ต่างๆ ทีนี้เมื่อเราแกะลากคำนี้ออกมา ก็จะพบว่ามันจะประกอบไปด้วยคำว่า tri ซึ่งแปลว่าสาม ซึ่งตรงกับคำของไทยก็คือไตร และคำว่า unity ที่หมายถึงการรวมเป็นหนึ่ง เมื่อเอามารวมกันก็จะออกเสียงว่า Trinity สำหรับคำว่า Impossible Trinity มันเป็นทฤษฎีของนักเศรษฐศาสตร์ชื่อดังสองคนก็คือโรเบิร์ตมันเดลและมาคัสเฟรมมิงที่พูดถึงนโยบายการเงินระหว่างประเทศว่ามีปัจจัยสามข้อในการบริหาร แต่รัฐบาลจะต้องเลือกแค่สองในสามเท่านั้น จะเลือกใช้ทั้งสามปัจจัยพร้อมกันไม่ได้ เพราะว่ามันจะพังหรือทำไม่ได้นะครับ ทีนี้มาเจาะรายละเอียดสักนิดนึงนะครับ นโยบายการเงินสามข้อที่ว่ามีดังนี้ครับ คือ หนึ่ง เงินทุนเคลื่อนย้ายแบบเสรี สอง การกำหนดนโยบายทางการเงินอย่างอิสระ และ สาม อัตราแลกเปลี่ยนคงที่ และเพื่อให้ภาพชัดขึ้นในการใช้ทฤษฎีนี้นะครับ ผมจะพาไปดูตัวอย่างของแต่ละประเทศที่ใช้นโยบายทางการเงิน และอยู่บนพื้นฐานของ Impossible Trinity ตอนนี้เราปูพื้นฐานในเรื่องของทฤษฎีก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปยกตัวอย่างในโลกของคริปโต กลุ่มแรกที่ผมอยากจะยกตัวอย่างก็คือกลุ่มประเทศในสหภาพยุโรป ซึ่งใช้เงินสกุลยูโร โดยกลุ่มประเทศที่ใช้เงินสกุลเดียวกันเหล่านี้ ถือว่ามีอัตราแลกเปลี่ยนคงที่ เพราะว่าทุกคนใช้เงินแบบเดียวกันหมด ดังนั้นข้อแรกเขาเลือกไปแล้วนะครับ ข้อที่สอง พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บ การเคลื่อนย้ายทุนก็ทำได้อย่างเสรีเมื่อเลือกไปสองนะครับ สิ่งที่สูญเสียไปก็คืออธิปไตยในการกำหนดนโยบายทางการเงินอย่างอิสระของแต่ละประเทศ เขาไม่สามารถใช้เครื่องมืออัตราดอกเบี้ยนโยบายเพื่อควบคุมเงินเฟ้อได้นะ หรือการตัดสินใจอัดฉีดดูดซับสภาพคล่องของระบบเศรษฐกิจก็ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาจะต้องอิงการตัดสินใจของธนาคารกลางแห่งสหภาพยุโรป โอเคนะครับ เห็นภาพนะ ทีนี้เรามาดูจีนบ้างแน่นอนที่สุดนะครับ จีนย่อมต้องการควบคุมทุกอโนของความเป็นจีนอยู่แล้ว เรื่องใหญ่อย่างนโยบายทางการเงินยิ่งต้องคุม ดังนั้นจีนเนี่ยเลือกเลยครับ อัตราแลกเปลี่ยนสกุลเงินหยวนเนี่ยต้องคงที่อย่างเข้มข้น เรียกได้ว่ารัฐบาลสามารถประกาศแข็งค่าหรืออ่อนค่าเงินได้ตามใจที่ต้องการเลยนะ และนอกจากนี้ในส่วนของการกำหนดนโยบายทางการเงินก็ทำได้อย่างอิสระ ดังนั้นเมื่อเลือกไปสองแล้ว สิ่งที่รัฐบาลจีนทิ้งไปเลยก็คือในเรื่องของการไหลของเงินทุนอย่างอิสระ รัฐบาลจีนควบคุมอย่างเข้มงวดนะครับ นี่คือสิ่งที่จีนเป็นและสิ่งที่จีนเลือก เขาก็มีความเข้มแข็งบนจุดยืนของสิ่งที่เขาเป็นอยู่ โอเคนะครับ ทีนี้เราถัดไปเราไปดูอเมริกาบ้าง อเมริกาเลือกอะไร อเมริกาเลือกให้เงินทุนไหลอย่างเสรี ดังนั้นนะครับ สิ่งที่จะต้องละทิ้งก็คืออัตราแลกเปลี่ยนคงที่ อเมริกาเลือกปรับอัตราแลกเปลี่ยนแบบลอยตัวครับ ให้เป็นไปตามกลไกตลาด และธนาคารกลางสามารถกำหนดนโยบายทางการเงินได้อย่างอิสระ อย่างที่เราติดตามข่าวครับ เฟดกำหนดอัตราดอกเบี้ยขึ้นลง แล้วก็ทำ คิว อี อย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับ เห็นไหมครับว่าเขาเลือกสองอย่าง แล้วในปัจจุบันจริงๆของไทยเนี่ยครับ เราก็เลือกอยู่ในโซนนี้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าคำว่าเงินทุนไหลอย่างเสรีนั้น มันยังมีขอบเขตมากน้อยตามนโยบายทางการเงินอยู่ เอาละทีนี้มาไทยในช่วงสำคัญบ้าง นั่นก็คือวิกฤตต้มยำกุ้งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่หลายคนยังจำได้ หลายคนอาจจะเกิดไม่ทัน แต่ได้ยินได้ฟังเคสนี้นะครับ ทีนี้ลองเอาโมเดลนี้มาอธิบาย เรื่องราวก็จะเป็นแบบนี้ครับ ในช่วงนั้นรัฐทำอะไรบ้าง เราเนี่ยดำเนินนโยบายอัตราแลกเปลี่ยนคงที่เนี่ยที่เรียกว่าตะกร้าเงินทำมานานมากแล้วนะครับ ส่วนนโยบายทางการเงินอิสระของธนาคารกลาง ก็ทำมาตั้งนานเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเหมือนเราเลือกอยู่ฝั่งนี้ ครั้งนั้นนะครับมันมีแนวความคิดที่เราต้องการเป็นศูนย์กลางทางการเงินที่แข่งกับฮ่องกง รัฐบาลก็เลยเปิดอีกหนึ่งตัวขึ้นมา นั่นก็คือการเคลื่อนย้ายเงินทุนอย่างเสรี ในชื่อที่เรียกว่า บี ไอ บี เอฟ สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้นก็คือผู้ประกอบการในไทย โดยเฉพาะกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ ใช้โอกาสนี้นะครับ กู้ยืมเงินจากต่างประเทศในปริมาณมหาศาล แล้วเอามาลงทุนในภาคอสังหาริมทรัพย์ เพราะว่าตอนนั้นใครที่ทำโปรเจกต์อสังหาทำเท่าไหร่ก็ขายได้หมด มันก็เลยเกิดเอฟเฟกต์ขยายวงไปเรื่อยๆ ทีนี้ผลก็คือในช่วงนั้นนะครับ มันก็มีนักการเงินโดยเฉพาะกองทุนใหญ่ๆ อย่างจอร์จโซลอส ซึ่งเขามองว่าอัตราแลกเปลี่ยนคงที่กับการไหลของเงินเข้านั้น มันผิดธรรมชาติครับ เขาก็เลยตัดสินใจมาโจมตีค่าเงินบาท และหลังจากการพ่ายแพ้การโจมตีค่าเงินบาท รัฐบาลก็ต้องปล่อยให้อัตราแลกเปลี่ยนลอยตัวเพื่อเป็นการชดเชย แล้วท้ายที่สุดเศรษฐกิจของเราก็พังครับ ผู้ประกอบการเป็นหนี้สินกันมากมาย ถามว่าความผิดพลาดในครั้งนั้นคืออะไร คือรัฐบาลเลือกทำทั้งสามอย่างพร้อมกัน ซึ่งจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ไม่มีเรื่องเงินทุนไหลอย่างเสรีมาก่อนเลยนะ แต่ถ้าจะต้องให้มี เขาจะต้องปล่อยให้อัตราแลกเปลี่ยนลอยตัว มันถึงจะสมดุล สรุปแล้วคือเลือกเพียงสองไม่ใช่สามนะครับ ถ้าเลือกทำทั้งสามอย่างเนี่ยจะถือว่าผิดหลักของ Impossible Trinity ทีนี้เมื่อเข้าใจหลักนี้แล้วเนี่ยเราจะเอาหลักนี้มาใช้กับเรื่องอื่นอย่างไร ผมจะยกตัวอย่างเอามาอธิบายในโลกของ crypto บ้างนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของสงครามบล็อกเชนที่กำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดตอนนี้ ทุกท่านเคยสังเกตไหมครับว่า chain ใหม่ๆที่เพิ่งเปิดตัวขึ้นมา เกือบทั้งหมดมาเล็งโจมตี Ethereum โดยเฉพาะในเรื่องของการสเกลและความเร็วในการทำธุรกรรม และมันก็เป็น pain point ของ Ethereum จริงๆ คำถามคือทำไม Ethereum ถึงทำได้ช้า ส่วนหน้าใหม่นะครับทำได้เร็วกว่ามากเลย อย่างเช่น Binance Smart Chain ทั้งที่เขา fork Ethereum มาเต็มๆ แต่การปรับสเกลการทำความเร็วทำได้ดีกว่ามาก เออ มันเพราะอะไร ผมจะเอาโมเดล Impossible Trinity มาอธิบายนะครับ ให้ทุกคนมาดูตรงโมเดลนี้นะครับ สามเหลี่ยมของสงครามบล็อกเชนมีปัจจัยดังนี้ครับ คือ หนึ่ง คือเรื่องของ Decentralized สอง คือเรื่องของ Security และ สาม คือเรื่องของการสเกล ความเร็วจะอยู่ในปัจจัยนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ คือตามทฤษฎีเราไม่สามารถทำพร้อมกันทั้งสามอย่างได้ คือมันยากเกินไป หรือไม่มันก็จะพังในที่สุด ทีนี้เป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ ทีละตัวเลย ผมขอเริ่มที่ Bitcoin ก่อนเลย Bitcoin เริ่มต้นด้วยเจตจำนงที่ชัดเจนมาก ก็คือการเป็นระบบเงินอิเล็กทรอนิกส์ที่ Decentralized อย่างสมบูรณ์แบบ ถามว่าตรงนี้วัดอย่างไร ดูง่ายๆครับ ดูในสิ่งที่ซาโตชิเขียนเอาไว้นะ ประโยคสั้นๆ ได้ใจความมาก คำว่า Decentralized ก็คือใครก็ได้นะครับ สามารถเข้ามาร่วมเป็นโหนด ไม่ต้องขออนุญาต ไม่ต้องวางเงินประกัน ไม่ต้อง เค วาย ซี แค่มีคอมพิวเตอร์ติดตั้งโปรแกรม Join Network แค่นี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบ Bitcoin ได้แล้ว อันนี้ครับที่เขาเรียกว่า Decentralized อย่างสมบูรณ์แบบ แต่การทำอย่างนั้นได้นั้น ระบบ Security จะต้องดีเพียงพอ ตัว Consensus Mechanism จะต้องแข็งแกร่งมาก ๆ และสิ่งที่ซาโตชิเลือกใช้ในส่วนนี้ก็คือ Proof of Work ซึ่ง สิบสอง ปีที่ผ่านมาก็พิสูจน์ให้เห็นเป็นอย่างดีว่า Consensus Mechanism ตัวนี้แข็งแกร่งเพียงใด แน่นอนครับตามหลักของ Impossible Trinity สิ่งที่ต้องสูญเสียไปก็คือพลังงานและเวลาในการตรวจสอบ ซึ่งซาโตชิกำหนดไว้ในโค้ดเองเลยนะครับ เวลาเฉลี่ยในการปิดบล็อกต้องรักษาให้อยู่ที่ สิบ นาที ถามว่าทำได้เร็วกว่านี้ได้ไหม คำตอบคือได้นะ แต่มันจะไปลดความแข็งแกร่งของระบบลงไป ดังนั้นซาโตชิคิดมาแล้ว และก็ได้เลือกว่า สิบ นาทีต่อบล็อกคือช่วงเวลาที่ดีที่สุด พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ chain ใหม่ที่เข้ามานะครับ ก็โจมตีจุดนี้เลยนะครับว่า Bitcoin ช้า แต่จริงๆแล้วเราสามารถยังใช้เทคนิค Layer ทู แบบ Off Chain ได้นะ ที่เรียกว่า Lightning ในการทำธุรกรรมนอก chain แต่ว่าตอนนี้เราจะเน้นในเรื่องของ On Chain อย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น Bitcoin จะอยู่ตรงตำแหน่งนี้ครับ เลือก สอง ปัจจัยนี้ เอาละทีนี้เรามาดู Ethereum บ้าง Ethereum จริงๆแล้วเดินตาม Bitcoin ในการเป็น Decentralized เลยนะครับ เพียงแต่ว่าเมื่อนับจริงๆแล้วเขามีความเป็น Decentralized น้อยกว่า Bitcoin ระบบ Security ก็ใช้ Consensus Mechanism แบบเดียวกัน นั่นก็คือ Proof of Work แต่เนื่องจาก Ethereum วางตัวเองเป็น Blockchain Platform ซึ่งต่างกับ Bitcoin ที่วางตัวเองเป็น Currency ดังนั้นจะมีแอปพลิเคชันมารันบน chain มาก และฐานผู้ใช้นะครับ เติบโตอย่างก้าวกระโดด ปริมาณธุรกรรมที่เกิดขึ้นมาก็มากมาย จนทำให้ chain ช้า และมันก็เลยมีปัญหาในเรื่องการสเกล ทีนี้คนก็อาจจะถามว่า เอ๊ะ แล้วทำไม Ethereum ไม่รีบ up scale เร็วๆ มันติดอยู่ตรงไหน ประเด็นของ Ethereum ก็คือเขายังต้องการรักษาความเป็น Decentralized เอาไว้ครับ และ Security ก็ต้องให้ดีด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อเขาต้องการสเกลเนี่ย ดังนั้นเขากำลังทำสามอย่างพร้อมกัน ซึ่งเป็นเรื่องยากมากๆ แล้วมันก็ขัดกับหลัก Impossible Trinity และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไม Ethereum สองจุดศูนย์ ถึงเลื่อนแล้วเลื่อนอีก ทีนี้ใครที่ตามข่าว Ethereum ก็จะรู้นะครับว่าสิ่งหนึ่งที่ Ethereum ยอมถอยออกมา ก็คือการเปลี่ยน Consensus Mechanism จาก Proof of Work ไป Proof of Stake ใน Ethereum สองจุดศูนย์ ถามว่าตรงนี้มันสำคัญอย่างไร ตรงนี้แหละครับ มันจะสูญเสียความเป็น Decentralized ไป เพราะว่าคนมีเงินตามจำนวนและเงื่อนไขที่กำหนดเท่านั้นถึงมีสิทธิ์เป็น Validator ได้ ในขณะที่ Bitcoin ไม่มีเรื่องนี้นะครับ ใครก็ได้นะครับ อยากมาเป็นส่วนหนึ่งของโหนด ก็อย่างที่บอกนะครับ มีคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่ง ติดตั้งซอฟต์แวร์ Join Network ก็เป็นโหนดได้แล้ว ถึงแม้นะครับว่า Ethereum จะยอมถอยเรื่อง Decentralized ไปบ้าง แต่การสเกลก็ยังทำได้ยากอยู่ดี ทีนี้เราลองมาดู chain อื่นบ้างนะครับ ผมอยากไปเริ่มต้นที่ Binance Smart Chain ก่อน ซึ่งเขา fork Ethereum มาทั้งหมดนะครับ แต่ว่าทันทีที่ Binance fork มา เขาก็ตัดสินใจถอดไส้ Consensus Mechanism แบบ Proof of Work ออกไปเลย แล้วก็เปลี่ยนไปใช้ในสิ่งที่เรียกว่า Proof of Stake Authority ซึ่งมีความเป็น Centralized สูงมากๆนะครับ จริงๆ แล้วก็ Binance ก็ไม่ได้แคร์อยู่แล้วนะครับ สิ่งที่เขาแคร์มากกว่าก็คือต้องสเกลได้มีความเร็ว และที่สำคัญนะครับ เขากดค่า fee ให้ถูก คนถึงแห่มาใช้ chain นี้ ไม่ใช่เพราะว่าเขามีเทคโนโลยีที่ล้ำกว่า หรือมีนวัตกรรมอะไรเลอเลิศนะครับ ตรงนี้เรียกได้ว่า Binance เอาธุรกิจนำนะครับ ไม่ใช่เอาอุดมการณ์นำ Node Validator ของ Binance Smart Chain มีเพียง ยี่สิบเอ็ด โหนดเท่านั้นนะครับ ในขณะที่ Bitcoin มีเป็นแสน การเป็นโหนดของ Binance ได้จะต้องวางเงินจำนวนมาก แล้วจะต้องไปประมูลแข่งกันทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะว่ามีแค่ ยี่สิบเอ็ด ที่นั่งเท่านั้น ดังนั้น Binance ก็เลยเลือกอยู่ช่องนี้นะครับ เลือกเพียง สอง ปัจจัย ทิ้ง Decentralized ไปเลย เอาละทีนี้มาดูตัวอื่นบ้างอย่าง Terra Chain ก็เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าเขาเขียนมาจาก Cosmos เอส ดี เค ซึ่งตัว Consensus Mechanism มีชื่อว่า Tendermint แล้วก็เป็น Proof of Stake ที่มี Validator หนึ่งร้อยสามสิบ โหนด แล้วก็ต้องผ่านการคัดเลือกด้วยนะครับ ถึงจะเป็นได้ว่ามีความพร้อมหรือเปล่า เรียกว่ามีเงินอย่างเดียวไม่ได้จะต้องมีเส้นด้วย ตรงนี้ก็คือมีความเป็น Centralized สูง ซึ่งไม่ต่างอะไรกับ Binance เลย เพราะฉะนั้น Terra Chain ก็อยู่ตำแหน่งนี้ ทิ้ง Decentralized ไป แล้วก็มาดู chain น้องใหม่นะครับ อย่าง Solana ก็มาทางเดียวกัน ถึงแม้ว่าจะชู Proof of History แต่นั่นมันก็เป็นแค่ Timestamp Event ไม่ใช่ตัว Consensus Mechanism นะครับ ตัว Consensus Mechanism ก็ยังเป็น Proof of Stake อยู่ ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับ ที่เขาสามารถอัดความเร็วการสเกลได้อย่างมหาศาล เพราะว่ายิ่ง Centralized มากเท่าไหร่ การทำความเร็ว การสเกลก็ง่ายขึ้นเท่านั้น สรุปเลยนะครับ คือทั้ง สาม chain ที่ว่ามาเขาเลือก Security และการ Scale เป็นหลักครับ ส่วนเรื่อง Decentralized นั้นพวกเขาไม่ได้สนใจนะครับ เพราะว่ามันทำทั้ง สาม อย่างได้ยากมาก ต้องทิ้งตัวใดตัวหนึ่งไป ทีนี้เรื่องตลกก็คือ chain ใหม่ๆที่เข้ามามักจะมาโจมตี Ethereum และก็ Bitcoin ในเรื่องของความเร็วและการสเกล แต่พวกเขาไม่เคยเอ่ยปากเลยนะครับ ว่าเขาไม่มีความเป็น Decentralized อยู่ แต่ที่ฮามากไปกว่านั้นก็คือ คนที่ชิงว่าตัวเองเป็น Decentralized ก็คือคนที่โคตร Centralized เลย ส่วนคนฟังที่อาจจะไม่ได้รู้เบื้องหน้าเบื้องหลังแบบนี้นะครับ ก็อาจจะคอยตามหรือหาประเด็นแย้งได้ลำบาก ซึ่งตรงนี้ผมก็เลยอยากจะหาพื้นที่มานั่งเล่าเบื้องหน้าเบื้องหลังให้ฟังนะครับ ว่าที่ไปที่มามันคืออะไร ในเรื่องของ Decentralized จริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องของอุดมการณ์นะ โดยเฉพาะจุดกำเนิดของ crypto นั่นก็คือ Bitcoin ซาโตชิ นากาโมโตะผู้สร้าง Bitcoin ประกาศเจตจำนงอย่างชัดเจนใน White Paper ของเขานะครับ ว่าเขาต้องการสร้างเงินอิเล็กทรอนิกส์ที่ Decentralized อย่างสมบูรณ์แบบไม่มีตัวกลางใดๆ ไม่ว่าจะเป็นธนาคาร คนหรือเครื่องคอมพิวเตอร์ ทุกคนเป็น node เท่ากันหมด และ Decentralized ไปจนกระทั่งการกำจัดตัวผู้สร้างออกไปด้วย ซึ่งตอนนี้ซาโตชิเป็นใคร มาจากไหน อยู่ที่ใดก็ไม่มีใครรู้นะครับ รัฐบาลจะเรียกตัวมาสอบ มาบังคับให้หยุดบิตคอยน์ก็ทำไม่ได้ และนี่คือความงดงามอย่างสมบูรณ์แบบของบิตคอยน์ ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าหลายคนที่เป็น Bitcoiner จะมีความรักและศรัทธาในสิ่งที่ซาโตชิสร้างขึ้นมาครับ ส่วนผู้มาทีหลังเป็นขโยงนั้น เขายังมีอุดมการณ์แบบนี้หรือเปล่า ผมไม่รู้นะครับ ก็ให้ทุกท่านค่อยๆคิดกันดูนะ แต่สิ่งที่เห็นก็คือเมื่อต้องถูกบังคับให้ตัดสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกเนี่ย ทุกคนเลือกตัดความเป็น Decentralized ออกทันที เพราะอะไรครับ หรือพวกเขายังชื่นชอบความเป็น Centralized อยู่นั่นเอง การบงการชี้ซ้ายชี้ขวา การเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ผมว่าใครๆก็อยากทำ ใครๆก็อยากเป็นนะครับ ก็ไม่ได้แปลกอะไร เว้นเสียแต่ว่าคนคนนั้นเขามีอุดมการณ์ มีเจตจำนงเสรีอย่างแท้จริง เขาถึงจะเลือกความเป็น Decentralized ครับ ทีนี้มามองฝั่งผู้ใช้บ้างนะครับ ในตัว Community แล้วก็ตัว Dev นะครับ คนที่จะตัดสินว่าจะเลือกใช้ตัวไหนอย่างไร ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนนะครับ แต่ว่าสำหรับพวกเราชาว crypto ด้วยกัน โดยเฉพาะผู้ชมช่องอนุบาลคริปโต ผมอยากให้ทุกคนรู้เรื่องราวแบบนี้ด้วย เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการวิเคราะห์ จะได้เข้าใจที่ไปที่มาเบื้องหน้าเบื้องหลังของ chain แต่ละ chain ว่าเขากำลังเล่นอยู่บนเกมอะไร แล้วเขาเลือกตัดสิ่งไหนทิ้งก่อนด้วยเหตุผลอะไร และท้ายสุดนี้ถ้าท่านเห็นว่าคลิปแบบนี้เป็นประโยชน์ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และคอมเมนต์เป็นกำลังใจสักนิดนะครับ ส่วนใครที่อยากจะมาร่วมกลุ่มไลน์เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้โลก crypto ไปด้วยกัน ก็ให้คลิกลิงก์จอยมาได้เลยนะครับ ตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่างสำหรับวันนี้สวัสดีครับ